ก็สวัสดีค่ะ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาดูสมาชิกต้นแบบของเขตของหน่วยสสจมุกดาหารนะคะ โดยคุณพี่เพียรพิศสกุลไทยนะคะ เดี๋ยวซูมไปหน่อยนะคะ วันนี้เรามาจุดแรกอยู่ที่ไปดูคอกวัวนะคะ ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ จากเดิมเนี่ยซื้อวัวให้ลูกเพราะว่าลูกได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ขยายเอาออกไปได้หลายตัวและมีท้องได้อีกสามตัวนะคะ แล้วก็จุดที่สองที่เรามาดูนะคะ เนื้อที่สามไร่นะคะ ตรงนี้คือมีบ่อปลาอยู่สองบ่อ แล้วก็เลี้ยงควายด้วยนะคะ แล้วก็มีธุรกิจเล็กๆให้ลูกสาวขายของอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้เรากินลูกชิ้นกันคนละไม้นะคะ แล้วก็เนี่ยบ่อปลามีปลามากมายเลยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ มีความร่มรื่นมากนะคะ พี่แต้วค่ะพี่แต้วตอนนี้มาดูแล้วรู้สึกยังไงคะในบ่อปลาขอแสดงความรู้สึกหน่อยค่ะ
เย็นสบายมากเลย เป็นเป็นบรรยากาศ
อาหันหน้ามาทางนี้หน่อยค่ะ
เป็นบรรยากาศที่
ทักทายเพื่อนๆสมาชิกเราหน่อย
ค่ะ ชื่นชมชื่นชม ตกสะเด้อ ชื่นชมเลยนะคะ
อ่า
ตอนนี้ปลาเยอะมากนะคะ พี่พี่เพียรพิษนี่เป็น
ต่อยอดเลยสมาชิกต้นแบบจริงๆ
เป็นใช่ใช่เป็นต้นแบบของสสจที่ถึงแม้จะทำงานอยู่ในสำนักงาน แต่เวลา
ดูแลการเงินด้วยเป็นคนที่
เออดูแลการเงินด้วย
บริหารการเงินได้สุดยอดมาก
อ่าดีมาก เรื่อง
นะคะ
เรื่องการเงินเนี่ยความเสี่ยงแทบไม่มีเลย เตรียมพร้อมทุกอย่างทั้งลูกทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะ การประกอบอาชีพเอาไว้ต่อยอดได้หมดเลย
พี่ต้อมมาวันนี้รู้สึกยังไงคะพี่ต้อมอธิบายความรู้สึกนิดนึงค่ะ
นะคะ
รู้สึกว่าเย็นร่มรื่น
อย่าลงเรือ
ง่วงนอน
ปลาสวายตัวใหญ่มากครับเท่าขาผมเลยครับ
ปลาจุ่ม ปลาจุ่มที่นี่ปลาจุ่มที่นี่อร่อยมากนะคะ เราจะเอาขึ้นสดๆแล้วก็จุ่มให้กินวันไหนว่างนะเชิญได้เลยค่ะ
โอ้
ยินดีทุกเมื่อค่ะ
สุดยอดมากนะคะ พี่ติ๋มพี่ติ๋มมีแนวคิดยังไงคะพูดตรงร่มๆนี้ให้หน่อยค่ะ ตอนนี้ที่ท่านมีบ่อปลา มีมีควายมีให้ลูกด้วยมีอะไรด้วยนิดนึงค่ะอ่าบอกสมาชิกเราหน่อยค่ะ
ความรู้สึกที่เตรียมไว้ตอนนี้ก็คือเตรียมเผื่อตัวเองเหนื่อยแล้วอยากพักค่ะ
อ่า
เสาร์อาทิตย์คือปกติก็จะทำงานกับตัวเลขวันปกติทำงานกับตัวเลขก็ปวดสมองอยู่แล้วนะคะเสาร์อาทิตย์ก็มาผ่อนคลายมาพักผ่อนที่นี่ค่ะเราเตรียมบรรยากาศไว้เผื่อต้อนรับเพื่อนๆต้อนรับญาติมิตรทุกท่านที่มาเยี่ยมด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะรอหน้าที่ตั้งพร้อมเสมอค่ะ
อ่าได้ผ่อนคลาย ยอดมากขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวไปดูจุดที่สาม
ตอนนี้เราเตรียมไว้ว่าจะทำเป็นร้านขายของนะคะ พี่ติ๋มน่ะจะไม่ทำเมื่อพร้อม อยากทำเมื่อไหร่ให้ทำทำทีละส่วนทีละเล็กทีละน้อย
เออ
กว่าพี่ติ๋มจะเกษียณที่นี่ก็จะเสร็จพี่ติ๋มก็สามารถเอาของลงได้
พี่ติ๋มพี่ติ๋มพี่ติ๋มเหลือกี่ปีเกษียณ
อีกแปดปี
อีกแปดปีพี่ติ๋มเกษียณเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยม
จ้า
อีกรอบหนึ่ง
จะออกเป็นเวลาค่ะ ควายจะออกเป็นเวลาออกเช้ากับเย็นตอนกลางวันก็กินหญ้าในคอก ควายก็มีท้องนะคะ อยู่ในท้องตัวหนึ่งนะควายน่ะ
อย่าเข้าไปใกล้นะอย่าเข้าไปใกล้ นั่น อย่าเข้าไปใกล้มัน
อันนี้คือสหกรณ์จัดสรรให้ทั้งหมดนะคะ มาจากน้ำพักน้ำแรงของสองคนผัวเมีย
ไปไปไปท่านประธาน
ไม่เกี่ยวกับมรดกเลย
อ่า อ่าท่านสมาชิกขาพอดีนั่งรถเข้ามาพี่ติ๋มบอกว่าเนื้อที่นี้ที่ซื้อไว้นี่ร้อยสามสิบไร่ โดยใช้เงินสหกรณ์แล้วก็เงินของสามีซื้อกันไม่ใช่เงินมรดกนะคะ มรดกพี่ติ๋มจะมีป่าสวนป่าสักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่ติ๋มจะบริหารโดยมีเงินรายได้ก็คือรายวันจากลูกค้าขาย รายเดือนจากการกรีดยางตัวนี้ แล้วก็รายปีจากสวนมันใช่ไหมคะมันสำปะหลัง
ค่ะ แล้วก็จากวัวลูกวัวลูกควาย
เออสุดยอดมาก
อันนี้เห็นได้ไหนดีมันยาแล้วต้น
อ่าเราจะกรีดกรีดเสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำกรดหยอดค่ะ จะกรีดตอนกลางคืนค่ะ น้ำยางจะไหลตอนกลางคืนค่ะ
ใช่เขาจะเขียนว่าเขาตัวเขียนเอง
จ้างค่ะจ้าง
พวกเราทำอย่างนี้แล้วโผล่หน้าออกมาหน่อย
เลี้ยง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 เออ
ไปคนละต้นเรียงมาเร็วๆ
เอาเอาเจ้าของ
ลงมาแม่ ถ่ายรูปเร็วๆเนี่ย
เอาพนันคนนั้นก็ได้
เอาเอากระโปรงยาง เอากระโปรงยางเจ้าของออกมาอ่ะอันนี้ค่ะ
แม่
เอออ่ะโอเค
นี่ไงกระโปรงกระโปรงยางพ่อ
ถอยก็เปิด
พอยังหนึ่งสอง ขออีกก่อนหน่อยนะหนึ่งสองจ้า
ร้อยสามสิบไร่
ค่ะ
สุดยอดมาก
ที่มัน ฟังนี่แม่นบ่เลยมัน
ฟังบ้านของข้าเจ้าฟังนี่เป็นต้นไปในของพี่หมดเลยจ้ะ
ทีนี้มันใส่มันใส่ได้ยางหน่อยบ่
ฝั่งถนนฝั่งนี้เป็นต้นไปของพี่หมดเลย
ไปยังโอ้เลยไปซื้อไว้ไอ้หกแสนอยู่บ้านอยู่เรื่องไปยังจักมันจักไรผมไม่ได้ไปยัง
ยางหน่อยบ่คุณใส่นะ เดี๋ยว
เห็นนะ
เดี๋ยว อันนี้อันอันนี้เป็นอันนี้เป็นสมาชิกต้นแบบใช่ไหมด้านการจัดการ บริหารการเงิน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ดิฉันนางเพียรพิศกุลไทย สมาชิกสหกรณ์หมายเลข ศูนย์หนึ่งหกห้าสอง นะคะ เป็นสมาชิกสหกรณ์ของเรามาก็ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตั้งแต่มาบรรจุที่โรงพยาบาลบ้านใหญ่นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารนะคะ ที่เมตตา
นำโดย
ที่เมตตาให้ดิฉันนางเพียรพิศกุลไทยค่ะได้เป็นสมาชิกนะคะ ปีนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าเจียนะคะประธานสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขของเราที่ให้โอกาสดีๆมาเยี่ยมชมสวนของสมาชิกเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ในสวนของดิฉันก็อยู่บนเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบไร่ค่ะ ขอบอกด้วยความจริงใจเลยค่ะว่าสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารเป็นคนออกทุนซื้อให้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
โอ้ ยอดมาก
ก็จะบอกเทคนิคในการบริหารหนี้นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเราสองคนผัวเมียเริ่มจากข้าราชการชั้นผู้น้อยด้วยเงินเดือนบรรจุที่ สี่พันเก้าร้อย กว่าบาทสองคนนะคะ <laughs> ก็บริหารหนี้สินสหกรณ์มาซื้อทรัพย์สินแล้วก็ค่อยๆลงทุนไปเรื่อยๆเราไม่มีต้นทุนเยอะแยะมากมายนะคะเราก็ค่อยซื้อเล็กซื้อน้อยขยายกิจการไปเรื่อยๆจากไม่มีจากศูนย์มาจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบไร่ถือว่าเป็นความภูมิภาคภูมิใจนะคะในหนึ่งร้อยสามสิบไร่นี้ก็จะแบ่งเป็น สวนยางพารา สิบสามไร่แรกเป็นยางพาราแล้วก็สี่สิบไร่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นยางพาราแล้วก็จะเป็นสวนผลไม้อีกสิบไร่ ฝั่งอีกข้างบนที่ติดภูเขาก็จะปลูก
ภูล้อมภูล้อม
ก็ติดป่าไร่นะคะติดเขตป่าไร่ก็จะปลูก มันสำปะหลังทั้งหมดยี่สิบไร่ แล้วก็ยางพาราอีกสี่สิบไร่แล้วก็ไม้ไม้ยืนต้นที่เป็นไม้ใหญ่ที่จะเป็น ทรัพย์สินต่อให้ลูกให้หลานนะคะอีกสิบไร่นะคะก็รวมเป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบไร่อยากฝากไปถึงเพื่อนๆสมาชิกนะคะในการที่จะกู้เงินแต่ละครั้งถ้าอย่างของตัวหนูเองนี่จะไม่กู้เงินมาเพื่อที่จะมาใช้จ่ายจะกู้เงินก็ต่อเมื่อมีแผนที่จะลงทุนเท่านั้นนะคะเพราะว่าเงินที่เราจะใช้จ่ายนะเราก็จะใช้จากเงินเดือนในส่วนที่เหลือน้อยนิดนั้นแต่เราต้องเป็นคนขยันเป็นคนประหยัด โบราณเพิ่นว่าไว้ว่า อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่ามินเงินหน่อยอย่าค่อยวาสนายังใช้ได้อยู่ทุกวันนี้นะคะถ้าตื่นแต่เช้าเฮาก็สิได้เวียกหลาย เพียนพิษจะตื่นตีห้านะคะตื่นตีห้าเอาควายออกคอก เจ็ดโมงเอาควายเข้าแล้วก็ไปทำงานนะคะก็สามารถทำงานได้กับเพื่อนเหมือนเดิมปกติกลับบ้านมาเราก็มาเอาควายออกคอกอีกทีหนึ่งเราก็ได้เลี้ยงควายเราก็ได้เลี้ยงวัวนะคะเป็นอาชีพเสริมของเราอีกอย่างหนึ่งจะบริหารตัวเองด้วย การหาเงินรายวันรายวันก็คือลูกก็จะค้าขายอยู่หน้าบ้าน ลูกชายก็ขายของอยู่ที่ตลาดราตรีหลังเลิกเรียน เงินรายเดือนเราก็ได้จากการยางพาราการขายยางพารานะคะ หนึ่งเดือนเราจะออกทั้งหมดสองรอบสิบห้าวันเราจะออกรอบหนึ่งรอบหนึ่งก็ได้ยางอยู่ที่ประมาณสามตันสามตันก็คือ สามพัน กิโลกิโลละประมาณยี่สิบกว่าบาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็รายได้รายปีรายปีของเราก็จะได้ได้จากลูกวัวลูกควายที่เราเลี้ยงไว้แล้วก็จากมันสำปะหลังนะคะที่เราปลูกไว้ยี่สิบไร่ ก็ปีไหนราคาดีหน่อยก็โชคดีนะคะ ก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ ฝากไปถึงเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ อยากบริหารหนี้สหกรณ์นะคะ ให้เริ่มไปทีละนิดทีละหน่อย จะได้ไม่ลำบากตัวเองมากนะคะ เตรียมอะไรไว้ได้ให้เตรียม ทำอะไรไว้ได้ให้ทำ ไม่ต้องรอทำเมื่อตัวเองพร้อมนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ ตอนนี้ลูกเรายังไม่โต ลูกยังไม่ใช้เงินเยอะ ก็ให้เตรียมไว้ เมื่อลูกเราใช้เงินเยอะขึ้นมา เราก็จะสามารถมีทุนมีเงินให้ลูกเราใช้ได้นะคะ ขอฝากข้อคิดเหล่านี้ถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ด้วยความขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สุดยอดมาก ในวันนี้เนี่ยนะคะก็น้องติ๋มเป็นสหกรณ์เป็นสมาชิกสหกรณ์ต้นแบบนะคะแต่ว่าพี่คิดว่าศักยภาพแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่เท่ากันแต่ว่าอยากให้เห็นภาพนะคะว่าติ๋มเขาเริ่มจากเล็กๆน้อยๆนะคะก็คือสะสมไปเรื่อยๆนะคะก็อยากจะให้กำลังใจกับสมาชิกเราทุกคนนะคะว่าแต่ละคนในการบริหารเงินในการบริหารหนี้ทั้งรายวันทั้งรายเดือนแล้วก็รายปีนะคะก็ในสิ้นปีนี้นะคะเราก็จะมีบูธของน้องติ๋มที่จะเป็นให้ความรู้กับทุกคนนะคะเราจะให้บูธกับสมาชิกต้นแบบที่เราไปในแต่ละอำเภอนะคะแล้วก็จะได้ให้ความรู้กับเพื่อนๆสมาชิกเราว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะคะแล้วก็ผลผลิตใดที่อยู่ในช่วงที่ เราจะประชุมใหญ่นะคะก็จะได้เห็นผลผลิตของน้องติ๋มนะคะหรือว่าในส่วนขององค์ความรู้ที่จะให้กับเพื่อนๆนะคะก็ก็อยากขอส่งกำลังใจนะคะว่าในคณะกรรมการชุดที่สามสิบเอ็ดของเรานะคะมีความตั้งใจทั้งตั้งแต่เรื่องของการหาแหล่งทุนที่ดอกเบี้ยต่ำมาบริหารให้สมาชิกได้กู้ยืมแล้วก็ไปต่อทุนนะคะแล้วก็มีชีวิตคุณภาพที่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของสมาชิกแล้วก็เป็นกรรมเป็นเป็นความตั้งใจของกรรมการเราทุกคนในยุคนี้แล้วก็อยากจะขอส่งกำลังใจให้กับ สมาชิกทุกท่านนะคะก็เลือกเอาสิ่งใดที่ทำได้เราก็ทำในกำลังที่เรามีอยู่นะคะก็วันนี้ต้องขอบคุณน้องติ๋มนะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะทั้งโอก้อนแล้วก็หลานชายที่ขยันมากนะคะทั้งลูกทั้งสามีนะคะแล้วก็อนาคตที่อีกแปดปีที่ติ๋มจะเกษียณก็คิดว่า คงมีโอกาสได้มาเยี่ยมพี่ติ๋ม
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
นะคะ ก็ ที่ที่ทางโน้นจะเป็นแบบที่เขาและมีน้ำตกสวยมากนะคะแล้วก็บรรยากาศดีมากวันนี้เราคงไม่สามารถที่จะไปได้ร้อยสามสิบไร่นะคะแต่ว่าพี่ติ๋มมีบ้านอยู่ทั้งหมดสี่หลังในแต่ละจุดนะคะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้โอกาสพวกเราในวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ติ๋มขอบคุณค่ะ
คะขอบคุณค่ะ